แกฟังแก เอาไปใส่ได้บ่
ใส่นะครับ
โยนลงไปเลย จริงเราต้องการหลอกโยนแม่ธรรมชาติ
ฝายนะครับ ฝายชะลอน้ำ กำลังทำอีกฝาย นะครับหินใส่ ตอนแรกเราดินใส่ก่อนนะครับเพื่อให้น้ำฝั่งนี้มันอยู่ นะครับเราจะคลองไส้ไก่ พอสูงกว่า เอาหินใส่นะครับ น้ำก็อยู่ประมาณนี้ ก่อนถึงเชือกสีขาว เราก็ได้น้ำเพิ่มถ้าหินใส่อย่างเดียวมันก็ซึมไปหมดเลย นะครับ ฝั่งนู้นถ้ามันไหลลงไปก็เป็นน้ำตกนะครับไหลเยอะไปมาก ครับสวยงามนะครับเสร็จแล้วเห็นไหม ฝายสวยๆนะครับ ฝั่งนี้เป็นน้ำตกนะครับไหลลงมาจะตกลงมาแล้วช่วงเลยเชือก ย้อยลงมาสวยถ้าน้ำจากนู่นนะครับ ฝั่งนี้เก็บน้ำอยู่ถ้าเราไม่ทำฝายเลย น้ำก็จะไหลไปอย่างเงี้ยถ้าแห้งก็แห้งไปเลยแต่ ถ้าฝั่งนี้แห้งฝั่งนู้นน้ำมีนะครับฝั่งนู้น ครับ ฝายชะลอน้ำนะครับ ทำให้วัดนะครับทำฟรีทำฟรีครับทำฟรีเน้นครับฟรี